เนี่ยนี่ 74
นี่ ซื้อหวยงวดหนึ่งไม่ต่ำกว่า 20,000 ไปถึงสลากกินแบ่งนะครับต่อไป เลขต่อไปนี่ก็ซื้อมาเยอะเลยนะครับซื้อมาร่วม50 ใบนะครับก็คือ นะครับมาเลยครับนี่8778นะครับดูเอาครับ มือตาแคปซื้อแม่งเลย5ชุด5ชุดไอ้นี่หวยชุดนะครับส่วนใหญ่หวยชุดเนี่ยมันจะถูกนะ7887ครับ7887ช่วยราชเสริมรัฐยืนหยัดยุติธรรมนะครับยุติธรรมสำหรับพวกเรานะครับ7887นะครับ ผ่านนะผ่านนะ ถือว่าบอกแล้วนะนักเรียนนะนักเรียนต่อไปนะครับ ก็คือเลขนี้ นะครับเป็นเลขที่ชอบครับ1221นะครับ1221นะครับเฉพาะ21เนี่ยซื้อมาประมาณ10ใบที่เหลือก็เป็น12นะครับนี่ครับซื้อมาแล้วครับ1221นะครับ1221ทันไหมแคปทันไหมนักเรียนทันเนาะ1221นะครับ ต่อไป ก็เป็นอีกหนึ่งเลขที่ชอบ ไม่รู้ชอบเลขนี้ไม่รู้เป็น อะไรนะครับนี่ครับ
ถ้าทุนไม่พอก็ตามแต่เลขปิงปองน้องก็พอนะอย่ามาว่าแบบว่าให้เลขเยอะ
ครับ อันนี้เราแบ่งปันนะครับซื้อลอตเตอรี่มาผมก็เอามาแบ่งปัน
อันนี้เป็น พอพี่เดย์เป็นคนที่มีทุนเยอะเขาซื้อได้ทุกเลขอยู่แล้ว
ครับผม นี่ครับ8118นะครับ8118ผูกพันกับผมยังไงผมเป็นเด็กแฝดครับนะครับเด็กแฝดของบ้านพักพันโลงนะครับแม่เป็นพันโลงแล้วอยู่ห้องเบอร์ 18นี่ครับแค่นั้นแหละง่ายๆก็เลยซื้อ1881ไม่มีอะไรก็ฝันนะครับฝันว่าไปแฟดบ้านหลังเนี้ยนะครับต่อไป
โอ้ย
นะครับ ก็ชอบเลขนี้ครับ ชอบจัดแม่งมาเยอะเลยนะครับ
ซื้อที่เป็นปึกๆ 9339
ชอบ นี่5ใบ5ใบ 9339นะครับ 9339
งวดที่แล้วก็ให้ปิงปอง39ยังไม่ออกเลย
ครับก็เลยตามเลขปิงปองเลขเดิมไม่มีเหตุผลอะไรนะครับเหตุผลมีแค่นี้นะครับหลับตาจับแล้วมันได้อันนี้นะครับก็เลยเป็น9339มีอะไรไหม <laughs> แซวเล่นนะขำๆครับสนุกสนานนะครับอีกอันหนึ่งก็54
ไม่เห็น 4554กำลังจะถาม
45เนี่ยเนื่องจากเป็นเลขที่บ้านของผมเนี่ย
ใช่แล้วก็ตรงกับเลขปิงปองพอดีเลขบ้านพี่เดย์อ่ะ
นะครับ มันไม่มี45ก็เลยซื้อ54ผมบอกมี4554มีอะไรเอาหมด
ใช่
ได้ครับเอาหมดครับก็คือได้มาแค่นี้
ขึ้นเลขบ้านพี่เดย์ให้ดูอีกที1145 ขึ้นเลยภาพเดียวพอ
ครับ ขึ้น
ภาพที่เป็นแบบเลขบ้านใหม่พี่เดย์เพิ่งซื้อเนี่ยเพิ่งจ่ายสดไปเมื่อไม่ถึงอาทิตย์เนี่ย4554เพราะมีสมาชิกใหม่เข้ามาดูแล้ว 9,000 คนครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดี 9,000 คนนะครับสวัสดีทั้ง 9,000 ท่านนะครับผมนะครับนี่ก็เป็นเลข 4554นะครับแต่ผมได้มาได้54มาเพราะว่า45มันไม่มีนะครับอาจจะหมดจากการหมุนปิงปองน้องเพชรกล้าเนี่ยแหละคนก็อาจจะชอบกันนะครับ 4554
ใช่ แต่จริงๆใจอาจารย์แบงค์ไม่ชอบ0990เลยนะคือเกิดมาไม่เคยเห็นหวยออก0990เคยเห็นไหม มีแต่0660จริงๆทำไมแบบเคยเห็นไหมล่ะเอาตรงๆเซียนหวย0990นะไม่เคยเห็นออกเลย
น้อยครับน้อย
ไม่มี ถ้าออกงวดนี้ก็ตรงๆแต่ไอ้0660ปีที่แล้วก็ออก006บนปีที่แล้วปลายปีอ่ะ
ครับ
นะ006บนแล้วก็ไอ้ต้นปีมกรานะออก06ล่าง
ครับ
มันยังเป็นไปได้กว่า9009เพราะว่าแบบตอนไหลปิงปองไหลออกมาเป็น90ผมแบบไม่น่ามาว่ะ <laughs> คิดเลยนะไม่น่ามา90อาจจะ60เนี่ยเป็นไม่ได้เนาะต่อ
ต่อไปนะครับ แล้วเลขสุดท้ายนะครับที่ผมซื้อ
54เนี่ยเป็นไปได้5445
ก็คือ0550นะครับมีแค่นี้จริงๆ9559ไม่มีเลย656ก็ไม่มี
ทำไมมันเอามาจากปิงปองน้องหมดเลยเหรอที่อั้นกันอะที่
ก็ไม่ทราบเหมือนกันครับ
ซื้อกันไปหมด
ก็ไม่ทราบเหมือนผมได้มาแค่นี้นะครับก็ แบ่งปันกันครบแล้วนะครับสำหรับ สลากกินแบ่งรัฐบาลต่อไปนะครับ2ตัว
ใครอยากดู2ตัวพี่เดย์ยกมือขึ้น
เอาแบบไม่ต้องมานั่งวิเคราะห์อะไรเอาแบบตามกันเลยถูกก็ถูกถูกแดกก็ถูกแดกช่างแม่มันซื้อใหม่
ใบของอาจารย์แบงค์มีแค่นี้
นะครับ
ใบโค้งสุดท้ายของอาจารย์แบงค์มีแค่นี้ก่อนที่จะไปดูของพี่เดย์นะของอาจารย์แบงค์มีแค่นี้อันนี้คือโค้งสุดท้ายโค้งอันนี้ละคือเราคัดออกให้แล้วเหลือแค่นี้แต่ว่าถ้าเกิดไม่คัดออกใครจะซื้อหมดมีงบเยอะก็ซื้อหมดเลย
ครับ
ซื้อหมดเลยทั้งบนทั้งล่างทั้งซ้ายทั้งขวานี่คือ3ตัวของอาจารย์แบงค์ ก็มาจากปิงปองนั่นแหละ645 945ไม่มีอะไรมากแต่245กับ745นี่แผงมาจากไอตัว N ไง N ก็คือเป็น 245แผงมาจากตัว
ครับ
N นะ245เนี่ย N 2 N 45คือ245ก็เลยซื้อ245 745ใส่ไปเฉยๆเพราะงวดที่27ก็เลยจัดใส่745มันงวด27ไม่มีอะไรไม่ต้องคิดมากนะแล้วก็อันนี้คือของอาจารย์แบงค์นะครับโค้งแรกดูดีๆ นะมี45ตรงนี้แน่นอนแต่ไม่ได้วงไว้
ครับผม
แต่มาวง45นี้ไว้นะโอเคอันนี้ของอาจารย์แบงค์นะคนเข้ามาดูใหม่เยอะเลยก็เลยขึ้นมาอีกทีนึงของพี่เดย์ครับ
ครับผม ครับสวัสดีทั้ง 9,100 ท่านนะครับ 9,100 ท่านสวัสดีครับ มา
พี่เดย์เขียนไว้แล้วหรือยังไม่เขียน
เขียนเรียบร้อยแล้ว
โอเค
นะครับ2ตัว นะครับ2ตัวพร้อมหรือยังที่รักนะครับพร้อมหรือยังแฟนคลับที่รักยิ่งนะครับแฟนคลับที่รักยิ่งพร้อมหรือยังถ้าพร้อมแล้วนะครับขอหัวใจหน่อยครับแน่ลีลาเยอะนะเราเนี่ย นะขอหัวใจหน่อยนะครับจะบอก2ตัวแล้วนะขอทุกคนที่ดู ถูกงวดนี้นะมีตังค์
เสียงดังทำไมเนี่ย
ไม่รู้สิมีตังค์ซื้อขนม <laughs> มีตังค์กินข้าวมีตังค์ใช้หนี้มีตังค์ซื้อบ้านซื้อรถแบบผมนะมา พร้อมยังพร้อมแล้วมา จด นักเรียนที่น่ารักทุกท่านทุกคนสุผู้สุคนมา มาห้องกันมา พี่ เสียเบิ้ง เลขแรก ที่ไม่ทิ้งคือ อ่านว่าอะไรนักเรียน นะต่อมาอะไร ต่อไป และต่อมานี้ย้ำเลยนะครับเต็มตีนนะครับเต็มตีน
69 เพราะว่าเป็นโฉนดพี่เดย์69
20,000 คูณ 20,000 ถ้าเล่นงวดนี้
ไม่จริงๆ69มันก็ซ่อนอยู่ในนี้อยู่แล้วไง มัน69มันซ่อนอยู่ในดอกจัน69ไง
หัว
ดอกจัน
กระท้ายเนี่ยหัวกระท้ายเนี่ยอัดเต็มตีน 20,000 คูณ 20,000 นะครับไม่ถูกช่างแม่มันเล่นใหม่ กลัวอะไรล่ะเข็ดซะที่ไหนล่ะไม่เข็ด
เนี่ย
มา
69ก็ซ่อนอยู่ในลูกปิงปองลูกแรกนะครับดอกจันมี6แฉกใช่ไหมแล้วก็ 90 อันเนี้ย6996ก็น่าสนใจ
กินน้ำก่อนแหกปากเยอะ
ใครชอบ69หรือ69เป็นประจำอยู่แล้วนะ
หมายถึงซื้อเลข69
นะก็นี่ไงดอกจันมี6แฉกใช่ไหมแล้วก็เลข9ก็6กับ9เลย
ครับ
นะครับหรือ9966ก็ได้
ครับ
9966ก็ได้ถ้าชอบเลขเบิ้ลเพราะบางคนบอกโอ้ยวันอาทิตย์นะวันเสาร์อาทิตย์เลขเบิ้ลหรือเปล่า996669เพราะดอกจันมี6แฉกแล้วก็9นะ0ก็คืออาจจะเป็นช่องว่างไปนะแล้วแต่
ครับ
นะแล้วแต่
มาครับที่รักมาต่ออย่าลืมนะนักเรียน74กับ69นี่ผมอัดเต็มตีนเลยนะครับ
69โฉนดบ้านพี่เด
แล้วก็ 45 เลขที่บ้าน
45เลขบ้าน แล้วก็เลขปิงปองน้องมันมาตรงกันไป
นะครับ 82
แล้วเลขแบงค์ด้วยเลขแบงค์ที่ไหวแม่ก็45 เหมือนกัน
เป็น 45
645ใช่ไหมแม่
ครับ
นี่ 45
ครับต่อไป82
โอ้ย
82ตามมาตลอดแล้วก็78นะครับแล้วก็95เมื่อกี้ไปซื้อลอตเตอรี่ไม่มีสักกันตาม 95
8228 อี 82 82ตามมาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วก็ไม่เห็นเคยออก8228อ่ะ
ทั้งหมดเนี่ยครับ8หางนะครับทั้งหมด8หาง
ใครจะเชื่อพี่เดย์ก็ได้พี่เดย์เลขน้อยกว่า
ทั้งหมด8หางคงจะพอเยียวยา
พี่เดย์เลขน้อยกว่าอาจารย์แบงค์เยอะ
กำลังใจทุกท่านได้นะครับคงจะเยียวยาหลายๆท่านที่ต้องการ เขาเรียกว่าแนวทางนะครับต้องการแนวทางต้องการข้อสอบต้องการเก็งข้อสอบและวันที่1วันที่16นี้คุณมาทำการบ้านเองนะครับคุณมาทำการบ้านเอง
เหมือนเราเป็นติวเตอร์ เก่งข้อสอบให้
ส่วนเลขเบิ้ลตัดไม่ได้เหมือนกันสำหรับผมเบิ้ลคือไม่ต้อง
6699
กลับอย่างเดียวกลับไปซื้อให้ทัน66 88 99ไม่ต้องกลับแต่กลับไปซื้อให้ทัน66 88 99